สนับสนุนโดย ซอสมะเขือเทศโรซ่า คัดคุณภาพจากไร่ถึงครัวคุณ ลูกชิ้นหมูนายห้างเพ้ง อร่อยทั่วไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอแนะนำร้านอาหารของภรรยาผมครับร้านนี้ ชื่อว่าร้านกาแฟแม่ช้อยดอยหลวงเนื่องจากว่าที่บ้านภรรยาผมอยู่อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายบริเวณที่มีความชื้นและมีความสูงพอที่จะปลูกกาแฟได้กาแฟนี้จะส่งมาจากดอยหลวงเชียงราย ส่งเป็นกาแฟดิบก่อนนะครับเมื่อส่งมาแล้วเราก็จะมาเข้าโรงคั่วของเรา ซึ่งอยู่ในสวนนี่แหละครับ เมื่อคราวแรกที่เปิดร้านกาแฟเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดจะทำเป็นร้านอาหารใหญ่โตอะไรหรอกครับภรรยาผมเนี่ยเป็น ผู้ที่สำเร็จวิชาอาหารหวานคาว จากวิทยาลัยในวังก็มีความรู้เรื่องอาหารในรั้วในวังอย่างดี รวมทั้งผมเองก็มีความรู้อาหารในครอบครัว ซึ่งเราได้มาจากสกุลบุญนาคจากคุณย่าผมซึ่งเป็นผู้หญิงเคยรับใช้เจ้าจอมบรรดาแพร ซึ่งเป็นเจ้าจอมบรรดา ในสมัยรัชกาลเก้ารัชกาลหม่อมรัชกาลที่ห้าครับ เมนูที่ร้านเราจึงเป็นเมนูอาหารไทยแบบ ในวังรวมกับในบ้านครับเมนูหลักๆของเราที่เราเรียก signature นะครับ ก็มีหลายรายการ เมนูที่คนชอบมากๆก็คือปลาทะเล ยกตัวอย่าง เช่นปลากุเลาหนวด ในบรรดาร้านอาหารทะเลทั่วกรุงเทพเนี่ยนะครับ จะไม่มีปลากุเลาหนวดรับทาน เว้นแต่ที่ร้านเราเนี่ยนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารที่ได้มาจากคนจีนยูนานเพราะเนื่องจากภรรยาผมเนี่ยเป็นคนไทยเชื้อสายจีนยูนานอยู่ที่เชียงราย เธอก็มีความรู้เรื่องอาหารจีนยูนานมากมายอาหารที่โด่งดังเป็นอาหารยูนานประจำร้านก็คือ เขาหยก หรือจะเรียกเป็นภาษาไทยว่าหมูสามชั้นนึ่งผักกาดแห้ง อีกอย่างหนึ่งก็คือเย็นตาโฟ ฟังดูแล้วเหมือนกับอาหารธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ เพราะเราปรุงซอสเย็นตาโฟเอง อันนี้อยากจะแนะนำว่าให้ท่านผู้ชมเว็บไซต์นี้ลองเข้ามาทานดู ว่าเย็นตาโฟทรงเครื่องของเราเนี่ยอร่อยอย่างไร
สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านแม่ช้อยดอยหลวงค่ะ ร้านแม่ช้อยดอยหลวงอยู่ซอยเรวดี จังหวัดนนทบุรีค่ะ ร้านตั้งมาประมาณ สาม ปี ปีนี้ขึ้นปีที่ สี่ ค่ะ สไตล์ร้านก็จะเป็นประมาณขายกาแฟสดอาหาร ส่วนบรรยากาศร้านนะคะ อันดับแรกเราจะรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน หรือเหมือนเหมือนเหมือนสวนนะคะ จะเน้นเรื่องต้นไม้ ให้ความรู้สึกเป็นกันเองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ออกจะเป็นแนวศิลป์นิดๆ เพราะว่าเจ้าของร้านจะชอบศิลปะค่ะ ส่วนอาหารนะคะ อาหารเราจะขายทั้งอาหารฝรั่ง อาหารจีนและอาหารไทยค่ะ ก็วันนี้จะแนะนำอาหารที่ว่าขายดีหรือว่าลูกค้าชอบทานของร้านนะคะ จะ มีแกงป่าค่ะ ที่ว่าที่นี่จะจะค่อนข้างเน้น เพราะว่าเครื่องเทศเนี่ยมาจากทางจันทบุรี จะมีผักชีไล่ผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหอมหอมเป็นพิเศษ แล้วก็จะมียำเย็นตาโฟค่ะ ที่ว่าที่อื่นน่าจะไม่มีทาน เพราะจะมีที่นี่ที่เดียวอะค่ะ แล้วก็ ปูแกะผัดพริกขี้หนูอะค่ะ ตัวนี้จะปูแกะผัดพริกหนูถ้าใครมาส่วนใหญ่แล้วอะจะมาทานซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ จะชอบทาน แล้วกุ้งแม่น้ำค่ะ กุ้งแม่น้ำที่นี่จะไม่มีเผานะคะ ที่เราจะทำเป็นคั่วเกลือ หรือต้มยำ หรือทอดทอดน้ำปลาค่ะ ทีนี้จานนี้จะเป็นสเต็กค่ะ จานนี้จะเป็นสเต็ก เค ยู ค่ะ ที่ร้านก็จะมีสเต็กหลายแบบนะคะ จะมีสเต็กตั้งแต่เนื้อธรรมดา หรือเนื้อเป็น เค ยู Beef ก็ของของมหาลัยเกษตรนะคะกำแพงแสน แล้วจะมีหมูค่ะ หมูก็จะใช้หมูกุรุโบตะ หมูจากญี่ปุ่น ตัวนี้จะมีความนุ่ม ส่วนปลาอีกอย่างหนึ่งที่ที่เราจะขายดี แล้วก็ค่อนข้างหายากก็คือปลากุเราหนวดนะคะ นานๆถึงจะได้มาที ถ้าท่านใดสนใจอยากจะทานนะคะ รบกวนให้โทรมาก่อนค่ะ เพราะบางทีเราก็จะขาด เพราะปลาตัวนี้มันจะนำเข้ามาจากทางพม่าค่ะ เพราะน่านน้ำประเทศไทยเราหมดแล้วตอนนี้ สำหรับเมนูพิเศษเสาร์อาทิตย์ จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆค่ะ อาทิเช่น มัสมั่นไก่ มัสมั่นเนื้อ ข้าวหมกไก่ ชาบูหมูกุรุบุตะ สำหรับท่านที่สนใจจะมาทานข้าวที่ร้านแม่ช้อยดอยหลวง ร้านแม่ช้อยดอยหลวงจะเปิดอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ จะหยุดทุกวันจันทร์ เปิดบริการท่านตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ ท่านสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม แปด สี่ เจ็ด ห้า ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
และนี่ก็คือร้านของแม่ช้อยดอยหลวง หรือร้านของแม่ช้อยนางรำ ซึ่งควบคุมมาตรฐานด้วยตัวของผมเองครับ ขอบคุณครับ